สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับผม ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ มื้อนี้นะครับผม มื้อนี้เชื้อราลงยางผม แต่ใบยางโลนเบิดแล้วนะครับผม อันตรายอย่างมากเลยครับผม เห็นบ่ครับ เชื้อรา ถามว่าลงหลายบ่ ผมเห็นอยู่ต้นเดียวครับ แต่ผมสิทาเบิดสวนครับ เป็นหยัง ต้นยางนี่นะครับ มันสิติดกันย้อนมีดกรีดยาง เจ้ากรีดปั๊บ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 ไปมันนี่ มันจะย้ายย่อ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 ยไปเบิด ติดไปเบิด สังเกตว่าอยู่สวนเจ้านี่ มันสิตายเป็นแถวเลย สี่ห้าต้นติดกันนะครับ ก็เลยก็ต้องจัดการ วิธีจัดการก็คือเมี้ยนมันทั้งสวนเลย มื้อนั้นบ่ต้องกรีด บ่ต้องเก็บยางนะ หรือว่าซั่นก็นะครับผม ผมก็ต้องมาทามื้อนี้นะครับผม <coughs> จุ่มครับผม ถามว่าจุ่มเต็มแปลงบ่ บ่เด้ครับ คนก่อน คนก่อน มันขอนไต อันสูตรยาผสมยานี่คือ หนึ่งแก้วกาแฟหรือปลากระป๋องนะครับ ปลากระป๋องสามแม่ครัวอีหยังกันนะครับ ที่กินนั่น แล้วก็ใส่น้ำ ขวดน้ำ 10 บาทนะครับ ขวดน้ำ 600 มิลลิลิตรนะครับ หนึ่งขวดครับ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มครับ เติมน้ำสะอาดนะครับ อย่าไปเอาน้ำสกปรกนะครับผม จุ่ม จุ่มก็คือจุ่มมุมแปลง เอามุมแปลงจุ่มครับ ครับผม เคาะออกพร้อมที่ย่อยถิ่ม ทาครับ เห็น ทาครับ ทาขาแค่นี้บ่ บ่เด้ครับ ยังบ่แล้วครับ เห็นทางนี้บ่ครับ เห็นทางนี้บ่ กันไว้พร้อมครับ อย่าให้มันไป ครับผม อันนี้กันไว้พร้อมครับ ทาลงมาครับ ลงมา โอ้ บ่พอ จุ่มใหม่ อันบ่พอ จุ่มนิดคือกันเดียว อันเดียวกันครับ จุ่มนิดเดียวคือกัน บ่จุ่มหลายเด้ ครับผม ทาลงมา ครับผม ทาลงมา มีเป็นหยัง ป้องกันบ่ให้มันลงมาครับ บ่ให้มันลงมาหน้ายางนี่ ตรงลิ้นนี่ก็ทาเด้อครับ ตรงนี้ทาอีกครับ มื้อนี้ต้องทาเบิดสวนเลยครับ เบิดสวนเลย บ่กรีดครับ ยางมื้อนี้บ่กรีด ได้เห็นผลอีกข้อหนึ่งคือผมสิเก็บยางพร้อม เดี๋ยวสิถ่ายคลิปสรุปเก็บยางให้เบิ่ง ทาครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เห็นเรียบร้อยแล้วบ่ นี่คือผ่านนะครับ นี่ด้านนี้ก็ทาเด้อ ทานี่ กันเยอะบ่ ประมาณแต่ข้อมือหนึ่ง คันบ่แน่ใจสองข้อมือก็ได้ คันบ่มั่นใจสองข้อมือก็ได้ทา ไม่ใช่ไปจุ่มหลายเต็มแปลงเด้ ย่อยถิ่มอยู่พุ้นเด้ อยู่ดินพุ้นเด้เบิดนะ เจ้าสิทาได้พอฮอด 200 ต้นบ่ ผสมขวดหนึ่งอะ ขวดอันยาทาน่ะ ผสมขวดน้ำ 10 ลิตร 10 บาท 600 มิลลิลิตรหั่นครับผม เรียบร้อยครับ จั่งซี้ถือว่าผ่านครับผม โอเค ไปต่อ เพราะว่ามื้อนี้มีถ่ายคลิปสามสี่คลิปพุ้นครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับผม